สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมเอนะ แล้วก็พวกเราจะมาทำภารกิจลับกันนะครับ ซึ่งมันทำโคตรง่ายเลย แต่ไม่มีใครรู้เลยสักคนอะ วันนี้อยู่กับเพื่อนผมซึ่งมันเล่นเพราะผม ใช่นานนี้ก็ตอนนี้แหละ ภารกิจโคตรง่ายพี่ชาย พี่ชายทำง่ายมาก อันนี้ ชุบเพื่อนเหรอ โอ้ว่าแล้วมันบอกอยู่ ว่าไม่มีใครให้มันชุบเลยมันเสียใจมาก มันต้องการอีกหนึ่งเพชรเพื่อซื้อตัวละครที่มันต้องการ มันคือตัวไหนกันเนี่ยระหว่าง ranger ช่างตัดไม้ช่างมาเถอะเรามาเก็บให้มันกัน เดี๋ยวผมจะมาสอนทำภารกิจลับนะครับโคตรง่ายอ่ะ เดี๋ยวตามไปในเกมเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ วิธีทำภารกิจลับนะครับ อืม อย่างแรก คืออืม เราต้องมาตัดไม้ก่อน ใช่เดี๋ยวผมข้ามวิธีการที่ไม่สำคัญไปแล้วกัน โอเคซึ่งเราจะมาก่อกองไฟกันนะครับ อ่ะ พอแมปมันใหญ่ขึ้นแล้วใช่ไหม มามามา เดี๋ยวผมจะมาสอนทำภารกิจลับแบบโคตรง่ายเลย มันง่ายแบบง่ายจริงๆอ่ะ ไม่แล้วไม่มีใครคิดได้นะ คือผมกำลังเล่นอะไรไปมาแล้วมันเจอโดยบังเอิญอ่ะ <laughs> ผมนี่ขำกักเลย เราต้องตัดไม้ห้าอันก่อน กับเก็บตะปูอีกหนึ่งอัน มาวิธีนี้ก็คง ทำให้ดูเลยเดี๋ยวคนดูอาจจะงงว่า เอ่มข้ามขั้นตอนไหนไปหรือเปล่านะครับ เนี่ยประธานบริษัทสยุทธแฟรี่ ไปหาเก็บตะปูที่มันได้สักสี่อันอะ ถ้าแบบนั้นจะดีมาก อืม เจอละ เอาเยอะๆเอาเยอะๆ ไปหาไม้ครบภายในวันเดียวเลยดีกว่า อืม แต่ก็ต้องวางระวังไฟมอดด้วย หาถ่านแป๊บ เปิดไปก็ไม่เจอถ่านหรอก อันนี้ไม่ใช่ถ่านอีก โอ้โห เจอเลยโลหะ ไม่เจอถ่านเลย นาทีแบบนี้แล้วไม่เจอเลยเนาะ มันมีแบบโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเจอถ่าน ก่อนที่ไฟจะมอด รีบเอาไปใส่ก่อนดีกว่า ถ้าไฟมอดขึ้นมาคือเราทำไม่ได้เลยนะ ง่ายประมาณเก้าอัน แล้วตัดไม้ก่อน ทำไฟ นี่เป็นหนึ่งในขั้นตอนที่ไม่สำคัญนะที่ผมจะต้องทำด้วย เพราะผมอยากข้ามขั้น เดี๋ยวคุณดูแล้วงง มา ถึงเวลาแล้ว เมื่อกี้ก็ผิด กดผิดแล้ว นั่นแหละ วิธีทำนะ เอาจริงใช้อันเดียวก็ได้แหละ แต่ผมอยากให้มันรวดเร็ว มันจะชื่ออาชีพว่าอัปยศ ความอัปยศ มามามา นี่ไงได้แล้ว ความอัปยศจาก <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เพื่อ มันได้ง่ายมากเลยอ่ะ แล้วมันไม่มีใครทำเลยอ่ะ ได้แล้ว ก็คลิปนี้ขอ see you again ไปครับ